สำหรับคนที่ติดตามในคดีของน้องชมพู่อยู่นะครับก็คงจะลุ้นกันทุกคนนะครับว่า ในวันที่หกธันวาปีหกสี่เนี่ยครับทางลุงพลจะได้ทนายท่านใหม่เข้ามาดูแลในคดีนี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่า ตามข่าวเนี่ยในช่วงเช้าของวันที่หกธันวาเนี่ยครับก็จะมีการแถลงข่าวนะครับว่าจะรับเป็นทนายให้กับทางลุงพลไหมนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ลุ้นกันอยู่แล้วมันก็มีผลกระทบกับทุกฝ่ายด้วยนะครับโดยเฉพาะทางทีมทนายชุดใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาดูแลคดีเนี่ยครับจะต้องดำเนินการนะฮะภายในกรอบเวลาที่ศาลเขากำหนดนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันนิดหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่าสามารถที่จะทำได้ทันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาดูแล้วก็ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็ทางพยานของทางลุงพลเนี่ยก็มี พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่เกินความสามารถของทางท่านทนายชุดใหม่ที่จะเข้ามานะครับสมมุติมีการตอบรับขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทางทนายชุดใหม่ก็ต้องมาศึกษาคดีทั้งคดีนะครับรวมทั้งแรงกดดันที่จะต้องทำเอกสารนะครับเพื่อส่งศาลให้ทันภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้านะครับแล้วก็มีนัดพร้อมวันที่แปดมีนาปีหกห้าตรงนี้ก็อาจจะเป็นผลกระทบของทางทนายชุดใหม่นะครับที่จะเข้ามาว่าอาจจะต้องทำงานภายใต้แรงกดดันนะครับภายใต้กรอบเวลาที่ศาลให้ไว้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นผลกระทบของทางทนายชุดใหม่ซึ่งถ้าหากว่าท่านตกลงตอบรับนะครับก็อาจจะต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนี้ด้วยนะครับก็คือต้องทำเอกสารให้ทันนะครับแล้วก็ยื่นศาลให้เสร็จภายในสามสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้านะครับผมส่วนผลกระทบกับทีมทนายชุดเก่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่า ลุงพลเนี่ยได้ทนายชุดใหม่เข้ามาดูแลนะครับทางทนายชุดเก่าเนี่ยก็น่าจะ ขอถอนนะครับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเมื่อศาลเห็นว่าเออทนายชุดเก่าขอถอนแล้วลุงพลมีทนายชุดใหม่เข้ามาดูแล้วเข้ามาดูแลแล้วนะครับก็น่าจะอนุมัติได้โดยง่ายนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าศาลเห็นว่าชุดเก่าจะถอนเนี่ยแล้วลุงพลยังไม่มีทนายชุดใหม่เนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาต่อคดีได้นะครับเพราะว่าคดีถ้าลุงพลยังไม่มีทนายชุดใหม่เนี่ยใครจะทำเอกสารให้ลุงพลนะครับศาลก็อาจจะพิจารณาตรงนี้แล้วก็ ถ้าหากว่าลุงพลยังไม่ได้ทนายจริงๆเนี่ยอาจจะต้องมีการเลื่อนคดีอีกนะครับซึ่งมันจะอาจจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องรอดูนะครับถ้าหากว่าทีมทนายชุดใหม่เขาตอบรับมาปุ๊บเนี่ยนะครับชุดเก่าก็ถอนได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าไม่ตอบรับเนี่ยนะฮะอาจจะเกิดปัญหากับทีมการถอนทนายชุดเก่าซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็น่าจะรู้ผลนะครับไม่เกินวันที่สิบห้าธันวาคมว่าศาลจะให้ถอนหรือไม่ให้ถอนซึ่งก็ต้องดูด้วยนะครับว่าวันที่หกเนี่ยนะฮะทางทนายชุดใหม่นะครับท่านจะตอบรับหรือเปล่านะครับผมส่วนผลดีสำหรับลุงพลแน่นอนครับถ้าหากว่าทางทีมทนายชุดใหม่เนี่ยตอบรับปุ๊บเนี่ยลุงพลก็โล่งใจแน่นอนนะครับเพราะว่ายังไงมีทางทนายมาดูแลคดีให้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่ตอบรับปุ๊บเนี่ยลุงพลก็อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องไปหาทางทนายชุดใหม่มาให้ได้นะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับยังไงก็ต้องรอจับตาดูนะครับว่าวันที่หกเนี่ยครับทางทีมทนายชุดใหม่จะตอบรับกับลุงพลหรือไม่อย่างไรนะครับรอติดตามชมครับ